สวัสดีค่ะทุกคน PaNokNorway ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านกมาแบ่งปันข้อมูลสั้นๆ กันอีกเช่นเคยนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำหนังสือเดินทางฉุกเฉิน คำถามคือเพื่อนเดินทางมาจากประเทศไทย มาถึงนอร์เวย์1อาทิตย์แล้วเนาะ และกำลังจะเดินทางไปยังประเทศเยอรมัน ปรากฏว่าหนังสือเดินทางหาย แล้วต้องทำยังไงอะป้านก กรณีที่ติดเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นกรณีฉุกเฉินป้านกขอแนะนำให้โทรไปยังเบอร์ฉุกเฉินของสถานทูตนะคะ ที่เบอร์ 90136815 อีกครั้งนะคะ 90136815 จะมีเจ้าหน้าที่รับสายอยู่นะคะ จะคอยให้คำแนะนำ เราก็สามารถขอคำแนะนำปรึกษาเจ้าหน้าที่ก็ได้เลยนะคะ และเมื่อได้คุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว PaNokอยากให้เราเตรียมความพร้อมของตัวเองด้วยนะคะ โดยการเข้าไปดูรายละเอียด